สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ เปิดคลิปมาด้วยเจ้าคันนี้เลยค่ะ CAT312D เพิ่งทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าสดๆร้อนๆนะคะ เรียกได้ว่าจ่ายเงินปุ๊บพร้อมส่งปั๊บนะคะ เพราะว่าส่งใกล้ๆเรานี่เองนะคะ ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ พี่เทเลอร์ของเราก็มารออยู่แล้วนะคะ นี่ ลูกค้าเพิ่งไหว้รถเสร็จเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นะคะ การถ่ายทำวันนี้ก็เลยจะแบบว่านี่เน้นสถานที่จริงอะไรจริงนะคะ สถานการณ์จริงนะคะ เดี๋ยวขอบอกราคาค่าตัวน้องเขาหน่อยนะคะ คันนี้มาในราคาพิเศษนะคะ ตรวจเช็คระบบใหม่ทั้งคัน ทำสีให้ใหม่ทั้งคันแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ จบไปที่ 1,650,000 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้คือพร้อมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ก็ขอรีวิวแบบรวบรัดตัดตอนเลยแล้วกันนะคะ ก็คันนี้ก็เช็คระบบเหมือนทุกคันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คระบบความร้อนไฟฟ้า ตรวจเช็ครั่วซึมให้ใหม่ทั้งคันนะคะ ตรวจเช็ครั่วซึมทุกจุด ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ทั้งคัน ไส้กรองเปลี่ยนให้ทุกจุดนะคะ เช็คใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบูชสลักนะคะ ช่วงล่าง ปั๊ม เครื่องยนต์นะคะ เอาง่ายๆว่าพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญสีสันทำใหม่หมดค่ะจบไปในราคานี้เลย 1,650,000 บาท นานๆทีจะมีราคานี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็เรียกได้ว่าทีมงานเนี่ยค่ะ ทีมงานเสียโอ๊ตเป็นผู้โชคดีได้คันนี้ไปในราคาพิเศษนะคะ แท็กใหญ่ด้วยนะคะ เป็นใบแท็กกว้าง 70 เซนนะคะ สวยมากนะคะ นี่พี่เทเลอร์ของเราก็รออยู่แล้ว ยังมีอีกหลายคันหลายยี่ห้อนะคะ คุณผู้ชมค่ะ บอกแล้วบอกอีก บอกแล้วบอกอีกนะคะสำหรับบางนาแทรคเตอร์ของเรานะคะนำเข้ารถขุดแท้ๆจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีบริการการซื้อขายกับคุณลูกค้าหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อขายตามสภาพนะคะ ตรวจเช็คไม่ทำสี หรือจะตรวจเช็คใหม่หมดทั้งคัน แล้วก็ทำสีแบบนี้นะคะ มีให้เลือกหลายออปชันนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีทั้งบริการการซื้อขายแบบเงินสด แล้วก็ไฟแนนซ์นะคะ เรามีไฟแนนซ์คอยรองรับคุณลูกค้านะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจรถขุดนำเข้าแท้ๆจากประเทศญี่ปุ่น ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรก็ขึ้นอยู่ด้านล่างคลิปนี้เองนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วก็ราคาพิเศษมากๆ ส่วนด้านบนนู้นเราไม่ได้ขายนะ น้อยๆนั่นน่ะนะคะทำโชว์นะคะทำโชว์ไม่ได้ขาย <laughs> ส่วนคันข้างล่างนี้ขายค่ะ 312D นี่ขายนะคะ คันนี้เป็นของทีมงานเสียโอ๊ตนะคะ ใครที่อยู่แถว สามพรานนครปฐมนะคะ แถวดอนตูมก็สามารถเรียกใช้บริการได้นี่เบอร์โทรนี่อยู่ด้านหลังเลย 083-842-3256 ถือว่าประชาสัมพันธ์ให้กับคุณลูกค้าของเราด้วยนะคะ ของเรานำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ 100% นะคะ คุณลูกค้าถ้าเกิดว่าอยากได้ราคาไม่แรงมากนะคะ ราคาเหมือนร้านทั่วไปที่เขาซื้อขายกัน แนะนำเลยก็ซื้อขายตามสภาพเหมือนร้านทั่วไปค่ะ ร้านทั่วไปส่วนมากก็จะขายตามสภาพเนาะไม่ค่อยได้ทำอะไรให้ ถ้าอยากได้ราคาไม่แรงซื้อขายแบบนั้นเราก็มีนะคะ มาดูสภาพรถที่ร้านเราได้เลย เรารับประกันคุณภาพสินค้านะคะ ของเรารถมาสวยมาสดสภาพนางฟ้าทุกคันค่ะบอกได้เลยนะคะ นี่ขอนอกเรื่องจากเจ้า CAT312D แป๊บหนึ่ง นะคะ อันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วและยังไม่มีเจ้าของ แล้วก็มีทั้งตามสภาพนะคะ เหมือนด้านหลังนู่นนะคะ เห็นไหมคะ มีหลายแบบนะคะ อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาดูสินค้าที่ร้านของเราได้นะคะ อยู่ที่ประมาณกม.17 นะคะ ถนนบางนาตราดกม.17 แต่ว่าร้านของเราไม่ได้อยู่ติดเส้นหลักบางนาตราดนะคะ ของเราต้องเข้ามาในซอยหน่อย เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมคุณลูกค้านะคะ เข้าแอปแผนที่หรือว่า Google Map นะคะ พิมพ์คำว่าบางนาแทรคเตอร์นะคะ ให้แผนที่นำทางมาเนาะ เพราะว่าร้านของเราค่อนข้างอยู่ในซอยลึกนิดนึงนะคะ นี่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นี่พาดูรถสวยๆ แล้วก็บรรยากาศก่อนการจัดส่งนะคะ
นี่มาดูนี่เดี๋ยว
ก็ถือว่า ลูกค้านะคะ เดี๋ยวจะทำการลาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพูดไม่ถูกนะคะ นี่ก็เป็น ลูกค้าไหว้แม่ย่านางนะคะ นี่ก็จะทำการไหว้เสร็จสรรพพิธีแล้วนะคะ ไมล์ชั่วโมงคันนี้นะคะ มาแค่ประมาณ 4,300 นิดๆเท่านั้นนะคะ นี่สำหรับไมล์ชั่วโมง แล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ 100% ใช่ไหมน้อง
จ้า
เออนะคะ
เอิ้นน้องไหมมันดีครับอยากกินอย่างได้
หมูกระทะ
เดี๋ยวน้องสิเลี้ยงเบียร์
เอาหมูกระทะก่อน
เอิ้นน้องไหมมันนี่ จะเที่ยวได้เอิ้นหยังก่อน ผู้เฒ่า
อันนี้เอารถขึ้นได้เลยไหมคะ อ๋อได้นะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะลองก่อนนะคะคุณผู้ชมคะดีเลยนะคะ เราจะได้ถ่ายทำบรรยากาศให้กับคุณผู้ชมได้ดูด้วย โสพลมานี่ลูก มาเร็ว อันนี้ซื้อขายรถเราก็ไม่ได้ให้แต่รถคุณลูกค้าไปเด้อนะคะ เราก็มีกระบอกอาจารบีนะคะ เสื้อยืดบางนาแทรคเตอร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราทำแก้วบางนาแทรคเตอร์นะคะ ไว้จิบเบียร์เย็นๆนะคะ
เพราะว่า
เดี๋ยวคุณลูกค้าก็
มันดูแล้วมันก็ไม่สวยงามอยู่แล้ว
ทำการทดลองระบบก่อนนะคะ
แล้วหน้าของรหัสอีกแผ่นอะหนูคิดดู รหัสสุดท้ายก็คือต้องปัดมาอีกหน้าหนึ่งเลยค่ะ
โอ้สวยจริง แต่ก็สวยทุกคันแล้วนะถอดจากบางนาแทรคเตอร์เนี่ย <laughs>
คุยกับหัวหน้าเขาเลย
โสพีชออกมาเร็ว
บอกว่าต้องการให้รหัสนี้มาอยู่อีกหน้านี้ค่ะ พี่บอกแล้วนะถ้ามีปัญหาพี่ไม่ต้องมาให้พี่ช่วยนะ ไม่ไปนะให้โรงงานตีกลับไปเลยนะ
เอา นีโม่ก็พอนีโม่โอ้ยสามขาเอ้ยลูก เพิ่นคุยโทรศัพท์แล้วล่ะบ่ ไปถ่ายข้างหน้า ก็ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ขอให้คันนี้ได้ไปก็ขุดเงินขุดทองนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะ จะได้มาซื้อคันที่2 3 4 5กับเราเนาะคุณผู้ชมเนาะ <laughs> นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบอีหลีอีหลอเลยเด้อพี่น้อง แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาพนักงานของเราเลิกงานด้วยนะคะ 5 โมงเย็นพอดีเลยนะคะ ก็จะดูวุ่นวายนิดนึงนะคะ สรุปเอาขึ้นเลยบ่ อันนี้ก็ สรุปก็เตรียมส่งเลยนะคะ เตรียมขนย้ายเลยนะคะสำหรับ CAT312D คันนี้ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะร้านเรายังมีอีก4ยี่ห้อหลักๆนะคะ ให้เข้ามาซื้อขายมาเลือกชมกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโกเบลโกโคมัสุฮิตาชิแล้วก็แคทนะคะ มีทั้งขนาด30 70 120 แล้วก็ 200 นะคะ แต่หลักๆที่ทางร้านเรามีเลยก็จะเป็นขนาด 120 กับ 200 นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถตลาดนะคะ มีการซื้อขายกันแบบว่าเยอะมากๆนะคะ ใช้งานได้หลายรูปแบบ ก็เข้ามาดูได้นะคะ ที่บางนาแทรคเตอร์นะคะ เป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้นะคะ <laughs> ในการนำ 312D ขึ้นเทรลเลอร์ของเรานะจ๊ะ สำหรับรถราคาพิเศษเอาแบบออปชั่นทำใหม่หมดจัดหนักจัดเต็ม ทางร้านเรายังมีทุกเดือนนะคะ แต่อาจจะมีเดือนละไม่กี่คัน เอาตรงๆราคาร้านเรานะคะ ถ้าเทียบกับร้านทั่วไป ถ้าขายตามสภาพนี่ถือว่าราคาใกล้เคียงกันหรือราคาเท่ากันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าส่วนมากลูกค้าของเราก็จะเลือกให้เป็นแบบว่าตรวจเช็คใหม่ทุกระบบพร้อมทำสี อันนี้เราก็จะคิดราคาทีเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าอยากได้ราคาแบบไหนออปชั่นแบบไหนโทรมาสอบถามโทรมาขอคำแนะนำหรืออย่างที่บอกไปค่ะ เข้ามาดูรถที่ร้านเราก่อนได้นะคะ ราคาไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะจ๊ะมาดูกันก่อนและที่สำคัญนะคะ ซื้อขายแล้วนะคะ เราไม่ทิ้งกันเราไม่ทิ้งกันนี่ไม่ใช่โครงการของรัฐบาลนะคะก็คือเรามีการรับประกันสินค้าให้นะคะ รวมไปถึงดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานของรถ มีทีมช่างคอย service ให้ถึงหน้าบ้านหน้างานนะคะ นี่ปัวปังแค่ไหนคุณผู้ชมนะคุ้ม นะอลังการ โปรโมชั่นแน่น ๆ การบริการแน่น ๆ นะคะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ